สวัสดีค่ะ มา กินข้าวกับยายติ๋วจ้า กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ตุ๋นไข่ <laughs> ยายติ๋วก็อยากซดฮ้อนๆจ้ะ ยายติ๋วก็มี ไอ้ ต้มมาม่าซดจ้ะฮ้อนๆ ต้มง่ายๆ กินง่ายๆ จ้ะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะคะ มาค่ะมา ใส่ถุงไว้ให้มันร้อนจ้ะ <laughs> โอ้ยายกินขนมก่อนเด้อพี่น้อง ตุ๋นไข่เหลือน้องข้าวจากเครื่องถ้วย กับมาม่า มามา เพื่อนไม่กินง่ายๆกับง่ายๆเด้อยายติ๋ว <laughs> โอ้ยข้าวใหม่มันอุ่นมันละเหนียวเหนียวเนาะค่ะเนาะ อยากกี้เขากี้เด้ กินเพราะได้กินยาจ้ะ แล้วก็มีปลาทอดของน้องแพรว่า จ้ะ ไวๆรสต้มยำหมูสับจ้ะ มันจะไม่เปรี้ยวนำ ผลไม้ยายมีส้ม มีมันเผาสตรอเบอรี่ร้านจงไว้ให้สี่หน่วย <laughs> มามาจ้ะ หยิบเอาเด้อ ใครอยากกิน ยายเอาพริกออกก่อน เนี่ยเพื่อง่ายก็ง่ายเด้อจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาให้ จ้า แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ บ่แม่นว่ากินบ่เบิดจากเทื่อละใจเทื่อแรกยายว่าจะจงไว้ใส่ยำบักม่วง <laughs> ไปตลาดบักม่วงบ่มี เลย มา ตลาดมันจะประกอบเนาะ ยายหาใส่ถุงไว้ยายก็เลยมาเทใส่ หาใส่ถุงแล้วใส่จานมันแบบ อากาศอุ่นขึ้นแน่ยายก็เลยถอดเสื้อแขนยาว หนาวเย็นเลยจ้ะ เมื่อคืนนี่เย็นจนเลือดดังยายออกเลย ออกทั้งสองดังเลย เย็นแห้ง มันเป็นน้ำยายกินน้ำร้อนบ่นี่ โอ้ข้าวเหนียวหลายอีหลีจ้ะ พี่น้อง อุ่นอยู่บ่ร้อนแต่อุ่นอยู่ แต่เป็นตังเลย กินข้าวกี้คือแซ่บ กินคุ้นข้าวคุ้นน้ำเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานไปหาบักม่วงบ่มี ได้ส้มได้มันเผามา คนไทยก็เอิ้นมันแก้วปอกเด้อ บ้านยายเอิ้นมันเผา เอิ้นแบบเดียวกันกับประเทศลาว เพราะเขาอยู่ใกล้กัน ยายเคยปลูกนี่ บ้านยายปลูกอยู่นครพนมสวนผักยายก็เคยปลูกเคยเฮ็ด แม่พาเฮ็ดบ้านอยู่ริมโขง หอมกระเทียมปลูกขาย มันเผาถั่วดิน มันเทศมันแก้วอะ กระเปาะปลูกมันมีสวนหาด หน้าอยู่นครพนมมัน มีหาด แตงโมมันนี่ ปลูก มันได้ปลูกกินได้ค่ะปลูกขายพร้อม ชีวิตเกษตรกรยังบ่ได้เฮ็ดแต่นา แต่เกี่ยวข้าวเป็นจ้ะ ยายติ๋วเคยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ แต่แกแรกย่านปิงหลายก็สิเฮ็ดนาบ่เป็น ย่านปิง แต่นาก็มี พอแล้วพาเฒ่าแม่เฮ็ดปีหนึ่งติ ที่นครพนม ไปหาขอกล้าเขาเจ้าบ่มีแนวเขา เฮ็ดปีแรก แม่ติ๋วก็ได้ไปเกี่ยวซอยอยู่ เฒ่าแม่เกี่ยวข้าวบ่เป็น นั่งเอามีด โทษเด้อค่ะ มีดน้อยจั่งซี้ล่ะ ปาดเอาฮวงมันใส่ถุงปุ๋ยเอา <laughs> เฒ่าแม่เฮ็ดนา เฮ็ดสองคนกับเฒ่าพ่อ พี่น้องเอ้ย ข้าวแข็งหลายบัดนี้ ข้าวเหนียว ไปขอกล้าเขาเจ้ามาดำเนาะ เลยบอกว่ายาย เจ้าก็ขายสาข้าวหั่นน่ะ มาซื้อข้าวสารกินเอา ข้าวอ่อนๆกินเอา แม่ยายติ๋วนี่ โอ้ คนใจเด็ดเด้อ ลาวบ่ยอมขายเด้อ ลาวว่าแฮงลาวเฮ็ด ลาวว่าขอกินซะก่อน ลาวว่า ลาวกิน ได้ข้าวจักสอบบ่ได้หลายดอก แล้วบัดนี้ จะเว้าสู่ฟัง อันก็สิบ่ได้หลายบ่แม่นหยังเดะ ลาวก็กองไว้ เฒ่าพ่อลาวก็กองเป็นฟ่อนไว้สองฟ่อน สองอัน สองกองหั้นนะ สองกองเฟือง จักเขาเอิ้นหยัง จักเขาบ่ จักแม่นผู้ใด อัน มันมีเด็กน้อย เขาขับรถ อันดูดหินดูดทรายนะ เขามาเช่านาอยู่ เขามาเช่าอยู่หม่องปลายน้ำโขงอยู่ สิแม่นสูบยาละถิ่มใส่ ไฟไหม้ข้าวลาวกองหนึ่งพี่น้อง ก็ลาวสิเสียดายแล้ว โอ้ย น้ำตาตกเฒ่าพ่อน่ะ เฒ่าพ่อลาวเฮ็ดนาเป็น เพิ่นมีนา ให้นอนนา ขี่รถเขามาเอิ้นบ้านนามันก็บ่ไกลเนาะประมาณ2 กิโลล่ะ แล่นออกไปรถดับเพลิงก็ไป สมัยแต่กี้บ่มีโทรศัพท์เนาะได้เขามาเอิ้นเอารถดับเพลิงก็ได้อยู่อำเภอ <coughs> เหลือกองเดียว ถ้าแม่นรถสีบ้าง เราก็จะบ่ได้ไหม้เพราะว่า เราไปเอิ้นเขาเจ้าบอกให้มาสีมื้อนั้นแล้ว <coughs> ก็จะว่าหน้าต่อกันขอก่อนเพราะว่าเขาเจ้าสิได้อยู่ใกล้หั้นนะ มื้ออื่นค่อยคิวเจ้าเนาะตาว่าซั่น แล้วก็บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดเรื่องจั่งซี้ขึ้นเนาะ ก็ได้ว่าซั่น เลาว่า เลาก็คนง่ายๆ รถสีเขาเลาว่าโอ๊ยก็มาอีโตนเจ้าเดะว่า ข้อยมาสีให้เจ้าก่อนแล้วก็ดีเนาะ แล้วมาสีอันที่เหลือ ใครอยู่อันของแม่ยายเลาปาด เลาไปปาดเอาฮวงข้าวอะนะที่มันล้มน่ะอยู่เลาะๆน่ะ ได้3-4ถุงปุ๋ยเลาบ่ได้ไปพิงใส่หม้องอันมันไหม้ เลาพิงใส่อันทางพี้ เลยเหลือจบเจือว่าซั้นล่ะโอ๊ย ได้ข้าวเท่าใด20กว่ากระสอบบ่ข้าวเหลือ ข้าวตอกแตกว่าซั้นข้าวจานพานมันแตกอันใดมันแตกออก รถดับเพลิงฉีดน้ำ เปียกเบิด บอกให้ไปขายข้าว ส่ำนี้นึงขายโลด ซื้อข้าวอ่อนมากินเลาบ่ยอมเด้อเฒ่าแม่เลากินกินจนเบิด กินบ่ได้สิเอาให้ไก่พู้นน่ะใจเลาอะ ได้เฮ็ดกับแรงแล้ว เลยได้กินแรงเลาเลาว่า โอ๊ยแม่ติ๋วก็ว่าโอ๊ยกินแต่ข้าวเจ้าแล้วข้าวเหนียวกินบ่ได้แล้ว ย้านแม่เสียใจ หุงข้าวกิน แข็งอีหลี เป็นข้าวเย็นแล้วก็โพยพายเม็ดบ่จับกันจ้ะ ยายก็จะกินเบิดนี่ ซดกินข้าวพอแล้ว เสร็จแล้ว กับไข่ ยายก็ขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ มันสิยาวโพดจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า นี่ละแนวกินลางเทื่อก็จั่งซี้จ้ะ ลางเทื่อก็หลายๆ <laughs> แล้วแต่ยายติ๋วอยากจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยายติ๋วจ้า ขอบคุณทุกซับสไครบ์ที่เข้ามาใหม่มาเก่านะคะ ยายติ๋วตามไปอยู่เด้อ แต่ว่าหากรอหน่อยนะจ๊ะ แต่มันไปไวมันก็รู้จ้ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
จริงแม่งก็อยู่ในหัน